สวัสดีจ้า แสงเดือนกวิกุลสาวอุดร in Swiss จ้าพี่น้อง สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ หลังจากปิดร้านขายข้าวแกงช่วงเที่ยงค่ะ เฮาสิเปิด สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายสอง ขณะนี้ก็เป็นเวลาประมาณบ่ายสามเศษค่ะ สาวอุดร in Swiss ก็อยู่ที่โชว์รูมค่ะ หรือว่า อ่า บริษัทค่ะ บริษัท อ่า ของ บี เอ็ม ค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอุดร in Swiss เอารถมาเปลี่ยนล้อจ้ะ เพราะว่าขณะนี้มันก็เป็น อ่า ฤดูร้อนค่ะพี่น้อง เริ่มเข้าฤดูร้อน ที่สวิตเซอร์แลนด์เราต้องเปลี่ยนล้อรถค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวอุดร in Swiss มาเปลี่ยนล้อรถสำหรับฤดูร้อนค่ะ จากที่ช่วงหน้าหนาวเราก็สิใช้ล้อรถสำหรับฤดูหนาวสำหรับขับบนหิมะแล้วก็ถนนลื่นค่ะ ตอนนี้ก็เป็นถึงเวลาที่จะมาเปลี่ยนเป็นล้อรถสำหรับขับในฤดูร้อนค่ะ สาวอุดร in Swiss ก็ได้นัดกับบริษัทเขาว่าสิมาเปลี่ยนล้อรถตอนบ่ายสามค่ะ ตอนนี้ก็นั่งรออยู่บริษัทของเขาค่ะ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณ สามสิบ นาทีค่ะ ในการเปลี่ยนล้อรถค่ะพี่น้อง เห็นข้างหลังของสาวอุดร in Swiss บ่จ้า อันนี้คือรถ บี เอ็ม ค่ะพี่น้อง รุ่นนี้นะคันใหญ่คันสวยค่ะพี่น้อง แต่ว่ามันก็ใหญ่เกินไปสำหรับสาวอุดร in Swiss ค่ะ กะมานั่งรอครึ่งชั่วโมงกะเลยมาทักทายกับพี่น้องเฮานิดนึงค่ะ สำหรับการขับรถในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ ก็ต้องมีใบขับขี่ค่ะ แล้วก็ก่อนสิมีใบขับขี่ก็ต้องมีการไปสอบใบขับขี่ค่ะพี่น้อง สำหรับการสอบเฮ็ดใบขับขี่ในประเทศสวิตเซอร์แลนด์เด้อจ้า จากประสบการณ์ของสาวอุดร in Swiss เนาะค่ะ ตอนแรกเราก็ต้องไปสอบ Theorie ค่ะพี่น้อง เอ่อ Theorie นี่สงสัยสิเป็นสอบข้อเขียนค่ะ เราก็สิไปสอบข้อเขียนกฎกติกามารยาทในการใช้รถใช้ถนนค่ะพี่น้อง หลังจากที่ผ่านจากการสอบข้อเขียนแล้วก็ อ่า จะต้องไปเรียนขับรถค่ะ ซึ่งการเรียนขับรถในประเทศสวิตเซอร์แลนด์ก็สิมีบริษัทเยอะแยะเลยค่ะ ที่เขาเจ้าเปิดเป็นบริษัทสำหรับสอนขับรถค่ะ แล้วก็ขั้นตอนก่อนที่จะไปสอบเทอ เอ่อ สอบข้อเขียนนะคะ ก็ต้องมีการไปเรียนภาคปฏิบัติค่ะ ภาคปฏิบัติของการเขาเอิ้นว่า สาวอุดรสวิตก็จำบ่ได้ค่ะว่าเอิ้นหยังว่า หมายถึงว่ามันต้องมี มีโปรแกรม มีคอร์ส เอ่อ ก่อนที่สิไปสอบข้อเขียนได้ก็ต้องไปเรียนเกี่ยวกับ เอ่อ การขับรถ การปฐมพยาบาลเบื้องต้น สาวอุดรสวิตจำได้ว่าตอนนั้นก็ เอ่อ ประมาณ อืม สาวอุดรได้ใบขับขี่ คศ. สองพันหก พี่น้องมันก็ตั้งว่าสิบกว่าปีแล้วจ้า แม่นค่ะ มีการไปเรียนปฐมพยาบาล แล้วก็ตอนนั้นมีเรียนแบบว่า อ่า การปั๊มหัวใจค่ะ การปั๊มหัวใจด้วยการใช้มือ แล้วก็การปั๊มหัวใจด้วยการ เอ่อ ผายปอดค่ะ ก็ได้ไปเรียนค่ะพี่น้อง ต้องมีเรียนคอร์สนี้ก่อนถึงจะสามารถไปสอบ Theory ได้ค่ะ แล้วก็ก่อนที่ เอ่อ สิไปเรียนสอบ เอ่อ นี่ก็ต้องไป ก็ต้องไปแจ้ง เอาสาวอุดรก็ขอเรียบเรียงนิดนึงนะคะ ขออภัยค่ะ เพราะว่าเราบ่ได้จัดสคริปต์นะคะเนาะ เป็นการคุยสดค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเราต้องไปสถา เอ่อ เขาเอิ้นว่า Straßenverkehrsamt หรือว่ากรมขนส่งค่ะ ไปแจ้งกับกรมขนส่งว่าฉันต้องการที่จะ เอ่อ ทำใบขับขี่ เขาก็ใช้เอกสารมาค่ะ หลังจากได้เอกสารแล้วก็เอาไปยื่น แล้วเขาก็สิบอกว่าเธอต้องไป เอ่อ ไปเรียนเกี่ยวกับกฎกติกามารยาทในการขับรถ หลังจากเธอเรียนจบแล้ว เธอก็มา อ่า ลงทะเบียนว่าเธอสิมาสอบได้ช่วงใดค่ะ แล้วเขาก็สิจัดมื้อนัดไปสอบให้เราค่ะ แล้วก็จะต้องมี มีใบ เอ่อ แนบมาด้วยว่าเธอไปเรียนคอร์สการปฐมพยาบาลเบื้องต้นมาแล้วค่ะ หลังจากนั้นเราก็สิได้หนังสือมาอ่านค่ะพี่น้องก็บ่ได้มาฟรีเด้อจ้า เราจะต้องเสียเงินซื้อค่ะ เมื่อเราอ่านหนังสือจบแล้วเราว่าเออเราจำได้แล้วล่ะ กฎกติกามารยาทของการ เอ่อ ขับรถเป็นจั่งใด เราก็ไปแจ้งกับเขาว่าฉันต้องการมาสอบ เพราะว่าฉันพร้อมแล้ว ตอนนั้นสาวอุดร in Swiss จำได้ว่า อ่า ข้อสอบมีทั้งหมดห้าสิบข้อค่ะ สาวอุดร in Swiss เฮ็ดผิดสามข้อค่ะพี่น้อง ก็ถือว่าโอเคอยู่ค่ะ ก็ใช้การเรียนแบบท่องจำค่ะพี่น้อง ให้เราจำได้ค่ะ มีทั้งหมดประมาณสองร้อยคำถามค่ะ แต่ว่าเขาสิจัดให้เราสอบแค่ห้าสิบคำถาม อ่า มันก็สิบกว่าปีแล้วเนาะค่ะเนาะ คันสาวอุดรสวิต เอ่อ เว้าผิดก็ขออภัยด้วยเด้อจ้า หลังจากที่เราสอบ Theory ผ่านแล้ว สาวอุดรสวิตก็ไปเรียน เอ่อ เรียนขับรถกับบริษัทที่ว่า เอ่อ บริษัทสอนขับรถค่ะ สาวอุดร in Swiss ใช้เวลาเรียนทั้งหมดประมาณร้อยชั่วโมงค่ะพี่น้อง แล้วก็ไปสอบปฏิบัติ ไปสอบภาคปฏิบัติสาวอุดรสวิตใช้เวลาสอบสองครั้งค่ะ สอบสองเที่ยจั่งผ่านค่ะพี่น้อง เที่ยแรกบ่ผ่าน แล้วก็มาเรียนเพิ่มเติมอีกประมาณสิบชั่วโมงค่ะ แล้วก็อาศัยว่าออก เอ่อ ฝึกเองนำค่ะ แล้วก็การที่เราจะฝึกเองเราต้องมีคนที่เขา เอ่อ มีใบขับขี่แล้วมานั่งเป็นหมู่ มานั่งกำกับมาสอนเราค่ะ เราบ่สามารถขับคนเดียวได้ค่ะ มิฉะนั้นก็ผิดกฎก็จะโดนทั้งปรับทั้งจับค่ะพี่น้อง ก็ภายในหนึ่งปีค่ะ ภายในหนึ่งปีสำหรับการเรียนขับรถค่ะพี่น้อง SAO UDON in SWISS ก็ ไปสอบปฏิบัติสองครั้งค่ะ ครั้งแรกที่บ่ผ่านเพราะว่า SAO UDON in SWISS บ่สามารถถอยรถเข้าซองได้ค่ะพี่น้อง เพราะว่าซ้อมบ่หลายค่ะ แต่ว่าครั้งที่สองก็ผ่านฉลุยค่ะ หลังจากนั้นเริ่มจากที่ SAO UDON in SWISS เอ่อมีใบขับขี่ค่ะ ก็คือคศสองพันหก หลังจากนั้นก็ แต่ว่ามันดีอย่างหนึ่งค่ะ พอเราได้ใบขับขี่ปุ๊บเนี่ยเรามีความมั่นใจมากเลยค่ะ พอได้ใบขับขี่ปุ๊บสามารถขับรถออก เอา เอาทางด่วนทางหยังได้ปกติเลยค่ะ เพราะว่าเรามีความมั่นใจค่ะ คันเราบ่เก่งอีหลี คันเขาบ่แน่ใจว่าเราสามารถขับรถได้ ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เขาสิบ่ออกใบขับขี่ให้เราเลยค่ะพี่น้อง มาตรฐาน มาตรฐานของการเรียนการสอบใบขับขี่ของประเทศสวิตเซอร์แลนด์ถือว่าสุดยอดเลยค่ะพี่น้อง บ่เก่งจริง บ่ชัวร์จริง บ่แน่จริง คุณสิบ่ได้ใบขับขี่ค่ะ บ่มีการได้มาฟลุกๆค่ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ SAO UDON in SWISS ก็มีความภูมิใจค่ะที่ได้มาแชร์ประสบการณ์นิดๆหน่อยๆค่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งสาเหตุที่ SAO UDON in SWISS เป็นหยังต้องมีใบขับขี่ค่ะ เพราะว่าการที่เราทำงาน การที่เราเปิดกิจการส่วนตัว บ่ว่าเราสิเฮ็ดหยัง คันเราเอ่อมีรถ คันเราสามารถขับรถได้ก็สิสะทำให้เรามีความสะดวกในการทำงานค่ะพี่น้อง ยิ่งทุกวันนี้ปัจจุบันนี้ SAO UDON in SWISS เปิดร้านขายข้าวแกง แล้วก็มีหลายสาขาก็มีความจำเป็นค่ะ ที่เราจะต้องใช้รถค่ะพี่น้อง เขาให้เวลาครึ่งชั่วโมงค่ะพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้เขาเจ้าก็เอ่อมีน้ำดื่มให้ฟรี มีน้ำดื่ม มีกาแฟให้ค่ะ SAO UDON in SWISS ก็มานั่งเงียบๆค่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามรับชมค่ะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า สวัสดีค่ะ